ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี ห้าร้อยสิบเจ็ด ตอน หลวงปู่ไปช่วยคนป่วยโดนลูกหลง หลวงปู่ไม่เคยทอดทิ้ง ถ้าท่านมีศรัทธา ยามเมื่อศิษย์เดือดร้อนท่านเมตตาคอยเกื้อกูล หลวงปู่สวงออยเตียนสรูน ออยเพิ่มพูนบ่ายตึกเจีย หนึ่งเดียวในเขตแดน สุดวิเศษในแดนไตร จิตหลวงปู่นั้นสดใส กว่าแสงใดในโลกล่า ดังคำกล่าวที่ว่า ศรัทธามีบารมีเกิด คำนี้เป็นจริงเสมอ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเราเกิดความศรัทธาขึ้นมาในใจ และจะต้องเชื่อมั่นในสิ่งนั้น แล้วเราจะได้พบกับสิ่งมหัศจรรย์ ที่เหนือคำบรรยาย ดังเช่นชายผู้นี้ ที่อยู่ไกลถึงภาคใต้ แถมยังมีเหตุการณ์ที่ไม่เคยคาดฝันได้เกิดขึ้นกับชีวิตของเขา เหมือนดั่งโชคชะตากลั่นแกล้งเขา จากชายหนุ่มร่าเริง ที่มีร่างกายกำยำแข็งแรงสมบูรณ์ ต้องมากลายเป็นคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ จากคนที่เคยช่วยเหลือพ่อแม่มาตลอด แต่บัดนี้ ต้องกลับมาให้พ่อแม่คอยดูแลทุกอย่างให้ แต่ทั้งพ่อและแม่ ไม่เคยคิดเลยว่า ลูกชายคนนี้จะเป็นภาระแต่อย่างใด แต่กลับเฝ้าคอยดูแลเป็นอย่างดี เมื่อชะตาชีวิตของเขาได้ผกผันมาเป็นแบบนี้ ทำให้เขามีเวลาว่างมากขึ้น ประจวบเหมาะกับที่เขาเป็นคนที่ชอบอ่านชอบดู และศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวของพระเกจิอาจารย์ต่างๆจนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้พบกับภาพของหลวงปู่สวง โดยที่ในตอนนั้น เขาไม่เคยรู้จัก หรือแม้แต่ได้ยินเรื่องราวของหลวงปู่สวงมาก่อนเลย แต่ในใจของเขาในตอนนั้น กลับเกิดความสงสัยขึ้นมาว่า พระเกจิในรูปนั้นท่านเป็นใคร เมื่อเกิดความอยากรู้ขึ้นมา ทำให้เขา เข้าไปค้นหาเรื่องต่างๆใน Google แล้วก็ YouTube ทั้งอ่าน และฟังเรื่องราวของหลวงปู่สวง จนกระทั่ง เกิดความศรัทธาขึ้นมาในใจอย่างมาก ทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ไม่เคยเห็นหลวงปู่มาก่อนเลย จนทำให้เขาได้เอ่ยปากกับแม่ว่า เขาอยากได้พระผงหลวงปู่รุ่นสร้างกระท่อมมาไว้บูชา ผู้เป็นแม่ ก็ตามใจลูกทุกอย่าง เขาจึงได้ติดต่อขอเช่าจากพระผงหลวงปู่สวงจากอาจารย์สมจิต แล้วจากนั้นไม่นาน เขาก็ได้ฝันเห็นคนใส่เสื้อยัน จึงทำให้เขาเกิดความรู้สึกว่า อยากจะได้ผ้ายันเอาไว้บูชาสักผืนหนึ่ง จนกระทั่ง ได้มาเปิดเจอคลิปมหาอักขระเลขยัน ของทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย และได้พูดคุยกับผู้เขียนยัน ก็คืออาจารย์โด่ง หลังจากที่ได้พูดคุยกับอาจารย์โด่งแล้ว ทำให้อาจารย์โด่งรู้ว่า เขาเป็นผู้ป่วยติดเตียง อาจารย์โด่งจึงขอแค่ขันครูเพียงเก้าบาท เพื่อใส่ไว้ในพานครูในวันที่พยันมาถึง เรื่องราวต่างๆนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร หากไม่ใช่เพราะว่าบารมีของหลวงปู่สวง พระผู้เมตตา พ่อผู้มีแต่ให้ เรามาฟังเรื่องราวอย่างละเอียด จากปากของคุณสุภชัย ผ่านการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ จากอำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราชไปพร้อมๆกันเลยครับ แล้วครั้งแรกที่ ที่ศรัทธาเริ่มศรัทธาหลวงปู่เนี่ยเกิดมาจากอะไรครับ
เกิดมาจาก ผมนั่งดูเกี่ยวกับพระเครื่องพระเกจิอาจารย์แบบนี้ครับ แล้วก็เปิดไปดูเจอประวัติหลวงปู่สวง แล้วก็นั่งฟังประวัติของหลวงปู่สวงใน YouTube
ครับ
แล้วก็รู้สึก แปลกใจมากที่ว่าพระหลวงปู่สวงองค์นี้ทำไมไม่เหมือนพระอื่นๆเขา ทำไมไม่เหมือน พระอื่นๆที่อยู่ตามวัดวัดต่างๆมียศถาบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอแบบนี้ครับผมแปลกใจว่าทำไมหลวงปู่สวงท่านมาอยู่กระท่อม แล้วเป็นพระแบบไหนกันแบบ กลางคืนนะครับเมื่อดูประวัติท่านเสร็จ ตกกลางคืนผมฝันเห็นหลวงปู่สวงสามคืนติด
เออ
ครับแล้วก็คุยกับแม่ ว่าหลวงปู่สวงองค์นี้แปลกจัง ทำไมไม่เหมือนพระองค์อื่นผมอยากจะบูชามากแม่ก็ให้บูชาทันทีแม่อนุญาตให้ผมเช่าเหรียญโดยที่ว่าไม่ไม่ขัดใจไม่ไม่อะไรเลยไม่ติดขัดอะไรเลย
ครับ
แล้วก็ผมก็ได้เช่าบูชาเหรียญมาหนึ่งเหรียญ รู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าในครอบครัวรู้สึกว่าจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆอย่างแปลกตาครับ
บูชาเหรียญจากที่ไหนครับ
เป็นของวัดไพรพัฒนาครับ
โอ้ศรีสะเกษ
ครับ
อืมแล้วใครเป็นคนบูชามาให้ฮะ
เอ่อผมดูใน YouTube เนี่ยครับ แล้วก็ติดต่อทางเบอร์โทรเขาครับ
ของวัดไพรเลยเหรอฮะ
ครับผม
ตอนนั้นเช่ามาเหรียญเท่าไหร่ฮะ
ตอนนั้นเก้าร้อยบาทครับ ก่อนที่เหรียญจะมาถึง ผมให้แม่ไปซื้อเป็นสร้อยคอมาแล้วไปซื้อมาเรียบร้อยเลย ทั้งๆที่ว่าไม่รู้เลยว่าเหรียญเป็นยังไง เหรียญขนาดไหน
<laughs> ครับ
ครับ พอตอนซื้อสร้อยมาแล้วก็ตอนเหรียญมาถึงเอาไปใส่กรอบ แล้วนำมาใส่สร้อยคอรู้สึกว่าพอดีเป๊ะผมชอบมากเลย ทั้งสร้อยคอทั้งทั้งเหรียญมันลงตัวครับมันพอดีกันเลย
อืม แล้วท่องคาถาของหลวงปู่ได้ไหม
ผมต้องได้ทุกอย่างครับคาถาของหลวงปู่สวง
เหรอ
ผมชอบสวดมนต์ชอบแบบนี้ครับ กลางคืน
อืม
ชอบสวดมนต์อยู่แล้ว
ไหนลองลองลองท่องให้ฟังหน่อยซิได้ไหม
บทที่ผมท่องอยู่เป็นประจำก็คือ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโต มหาคุโนมหิทธิโก มหาลาโภ อหังปูเชมิ สิทธิลาโภ นิรันตรัง
ครับ
แล้วก็พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ อริยองค์สวง สัมปันโน อิติปิโส นะโมพุทธายะ อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจังประสิทธิเม สาธุ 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 ครับเป็นบทนี้ครับ
ครับ ครับเก่งมากเลยอืม
ครับ แล้วก็บทโยโส อีกบทนะครับที่ว่า ผมชอบสวดชอบท่อง
<laughs> อ่าลองลองอีกบทหนึ่ง เป็นบทเอ่อออกไปทางเขมรหน่อยหนึ่งสั้นๆอิริเมียองสวงสัมปันโน
อ๋อ ครับครับครับอิลิเมียองค์สวงสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุทธเย อิสวาสุติมหาบันดาล สัจจังอิริกิเป บทนี้ใช่ไหมครับ
ครับเก่งมากเลย อืมเอ๊ะคุณคุณสุประชัยนี่ป่วยติดเตียงเหรอครับ
ครับผมเป็นโดนลูกหลงครับ เมื่อปีห้าสามครับ
ตอนนี้ก็ช่วยตัวเองอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ครับช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยครับ แม่พ่อแล้วก็หลานๆที่ว่าช่วยอยู่ครับ
อืม แต่ก็มีความศรัทธาในตัวหลวงปู่
ครับศรัทธามากเลยครับผมเคยเล่าให้คนโน้นคนนี้ฟังเขาก็เฉยๆเขาไม่สนใจไม่ศรัทธาไม่เหมือนผม
อืม อย่างเช่นอะไรที่เจออภินิหารของหลวงปู่ที่เราศรัทธา
เออที่ว่าแปลกๆก็
ใช่
เอ่อที่ผมเข้าโรงพยาบาลนะครับ
ครับ
ตอนที่เข้าไปวันแรกผมดูหน้าเป็นตาคนหนึ่งอายุก็เจ็ดสิบแปดสิบไปแล้ว
อือฮะ
ผมเห็นท่านนั่งอยู่ครับ
อืม
ท่านนั่งอยู่ตรงกันข้ามกับผมท่านนอนตั้งนั่งตั้งนั่งอยู่บนเตียงนะครับแล้วก็ผมเห็นหน้าท่านเหมือนหลวงปู่สวง มีอยู่สองคนครับวันนั้นที่ผมไปวันแรกแล้วผมเห็นตาคนตาทั้งสองคนน่ะหน้าคล้ายหลวงปู่สวง แล้วก็ผมแปลกใจว่าวันนั้นตาทั้งสองคนที่หน้าคล้ายหลวงปู่สวงท่านได้ออกจากโรงพยาบาลทั้งสองคนเลยทั้งทั้งที่ว่าผมไม่รู้มาก่อนว่าท่านอยู่ไหนท่านป่วยเป็นอะไรมันแปลกมากครับสำหรับผม
เป็นวันแรกที่เราเข้าเข้าโรงพยาบาลที่โดนทำร้ายเหรอใช่ไหม
เออไอ้ครั้งเออผมก่อนหน้านั้นผมก็เข้าโรงพยาบาลหลายครั้งเลยครับ
อ๋อ
อืม
แต่ว่าครั้งนี้พอเข้าไปแล้วไปเจอที่หน้าคล้ายกัน
ครับหน้าครับผมหน้าคล้ายหลวงปู่สวงเหมือนใน YouTube เหมือนในภาพเนี่ย
ไม่ไม่มีการได้พูดคุยกันไหม
ครับไม่เคยได้พูดคุยกันไม่รู้จักกันด้วย
อืมแต่ก็แค่เห็นหน้าที่เหมือนกับหลวงปู่แล้วก็ของของของคุณสุภชัยที่เข้าไปโรงพยาบาลไปก็ไปนอนที่โรงพยาบาลต่อหรือไงฮะ
ครับผมเข้าไปรักษาตัวครับวันนั้น
อืม นานไหมเข้าไปอีกครั้งนี้นานไหม
ติด ประมาณสิบวันครับหรือบางทีก็ครึ่งเดือน
อื
เกี่ยวกับติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะเนี่ยครับ
ม แล้วมีอะไรอีกไหมที่เจอกับหลวงปู่ที่อภินิหารก็ที่ว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้มันก็เป็นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เหตุการณ์พายุปลาบึกเมื่อปีรู้สึกว่าน่าจะวันที่สามวันที่สี่เนี่ยมกราปีหกหนึ่งผมนอนอยู่ในบ้านแล้วก็พายุปลาพายุปลาบึกเอ่อมันก็โดนทั้งจังหวัดนะครับนครศรีธรรมราช
อือฮึ มัน เหรอ
อำเภอขนอมอำเภอสิชลอำเภอท่าศาลาปากพนังตลอดไป
อืม
แล้วก็บ้านผมก็โดนหลังหนึ่งมีกระเบื้องหลังคาหน้าบ้านก็ไปเกือบหมด
เหรอ
แล้วก็ตรงที่ผมนอนเตียงเตียงที่ผมนอนในบ้านอ่ะอืมกระเบื้องสองแผ่นตรงกับที่ผมนอนพอดีเลยครับปลิวไปโดยที่ว่าไม่มีแม้แต่เศษกระเบื้องสักนิดสักเล็กเล็กๆน้อยๆก็ก็ไม่มีที่จะหล่นใส่ผมไม่มีเลยครับแต่บริเวณหน้าบ้านนี้หล่นลงตะลงหล่นลงเต็มเลยแล้วก็ลมก็พาพัดปลิวไปข้างบ้านด้วยแต่ที่ผมนี่ไม่มีเลยกระเบื้องพัดออกปลิวข้างนอกหมดเลย
คนในบ้านอยู่กันครบไหมวันนั้น
เอ่อผมนอนอยู่ในบ้านคนเดียวแม่กับพ่อแล้วก็หลานๆอยู่หลังบ้านครับ
อืม
พอแม่พอแม่ได้ยินเสียงกระเบื้องแตกเสียง ลมพัดกระเบื้องแตกแม่ก็วิ่งจากหลังบ้านเนี่ยครับวิ่งไปกอดผมไว้ตะครุบผมไว้
ใช่
ผมคิดถึงบารมีหลวงปู่สวงอย่างเดียวเลย ศักดิ์สิทธิ์จริงๆศักดิ์สิทธิ์มากครับ ผมเคยขวัญเห็นหลวงปู่
อืม
เคยเคยขวัญเห็นหลายครั้งอยู่ครับหลวงปู่แต่ว่าจะอยู่ในชุดพระหรือว่าชุดขาวแบบนี้ครับ
อืมอืม
ผมไม่เคยเห็นเป็นคนธรรมดาเคยเห็นแต่ ใส่ ผ้าขาวเป็นสบงอะครับที่ว่าปิด
อืม
ผ้าขาวอะ แล้วก็ผมเข้าไป บีบนวดให้หลวงปู่ครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งขวัญว่าอยู่ที่กระท่อมแล้วก็ผมเห็นว่ากระท่อมหลวงปู่มืดผมเลยเปิดไฟให้แล้วก็คลานแล้วก็ไปกราบที่หลวงปู่หลวงปู่เอามือลูบหัวผมครับ แล้วก็อีกขวัญหนึ่ง ขวัญว่าหลวงปู่อยู่ในคลองแล้วก็ผมลงไปหาหลวงปู่จากนั้นก็ขึ้นมาจากคลองทั้งผมและหลวงปู่ แล้วก็ขอให้หลวงปู่ช่วยเหลือหลวงปู่รักษาผม
อืม อืม
และหลวงปู่ท่านพูดขึ้นว่าทุกคน อยู่ที่บุญที่บารมีของแต่ละคน
อืม
แล้วผมก็นั่งลงแล้วหลวงปู่ก็เอาไม้อันหนึ่งแล้วก็ เอามาลูบบริเวณหลังของผมและก็แขนของผมครับแล้วผมก็ลุกขึ้นยืนเดินได้เลย
อืม
แล้วก็ตามหลวงปู่มาในกุฏิ มีแม่ชีคนหนึ่ง แล้วผมขอผ้าขาวหลวงปู่ต้องมีผ้าขาวอยู่กองหนึ่ง หลวงปู่ยกผ้าขาวนั้นให้แม่ชีเพื่อให้แม่ชีนั้นให้ผม แล้วก็ให้ผมมาทั้งกองเลยครับผมอุ้มผ้าขาวนั้นมา
อืม
แล้วหลวงปู่ก็ลุกขึ้นเดิน ผมก็เดินตามหลังหลวงปู่มา หลวงปู่มานั่งอยู่ข้างนอก ที่ไหนสักแห่งนี่ครับแล้วก็ มีกะละมังใส่เป็นตังเหรียญนะครับมีเหรียญห้าเหรียญสิบส่วนมากจะเป็นเหรียญห้า หลวงปู่นั่งอยู่แล้วก็ยืดขามาให้ผม แล้วผมก็นำเหรียญสิบในกะละมังอ่ะเอาวางไว้ที่ข้างเท้าหลวงปู่แล้วผมก็ก้มลงกราบสามครั้งครับ แล้วก็ตื่น
อืม
แต่ตื่นมานี่มีความสุขมากครับพี่โอ
อืมอืมอืม
ตื่นมามีความสุขรู้สึกว่ามีความสุขจริงๆ
หลวงปู่คุ้มครอง แล้วนึกยังไงที่บอกว่าเออไปเจอผ้ายันของเอ่ออาจารย์โด่งจากจากช่องของพี่อู๋เหรอใช่ไหม
ครับผมคืนนั้นผมฝันครับฝันว่าไปที่บ้านลุงคนหนึ่ง แล้วก็เห็นลุงคนนั้นตั้งใส่เสื้อเป็น เสื้อขาวเป็น มีอักขระเลขยันต์อยู่เต็มเสื้อเลย
อืม
แล้วก็ผมเอ่อผมกลับออกมาจากบ้านลุงคนนั้นแล้วก็ผมก็ตื่นทีนี้ตอนเช้ามาผมก็อธิษฐาน ว่าใจผมผมเองผมก็อยากจะ ได้เสื้อยันอักขระเลขยันต์แบบนั้นมาไว้บูชา แต่ผมจะหาที่ไหนได้ในเมื่อผมเองก็ทำงานไม่ได้
อืม อืม
ไม่มีตังค์ที่จะไปเช่าซื้อหามา
อืม
ผมก็เลยว่าอธิษฐานแค่สนุกสนุกอะครับไม่คิดว่าจะได้
อืม
เพราะว่ายังไงผมคิดว่ายังไงผมก็หามาไม่ได้แน่นอน
อธิษฐานว่าไง
ขอบารมีของหลวงปู่สวงหากผ้ายันนั้นเป็นของหลวงปู่จริงๆหากหลวงปู่จะให้ผมก็ขอให้ผมได้ผ้ายันนั้นมาบูชาอักขระเลขยันนั้นมาให้ผมได้บูชา
อืม
แล้วตื่นเช้ามา ก็ดูใน YouTube ครับแล้วก็ ดูของพี่อูนี่แหละ
เหรอ อืม
ครับแล้วก็ ผมก็แก้แล้วก็ขอขอเป็นเพื่อนกับอาจารย์โด่งท่าน แล้วก็ท่านก็รับเป็นเพื่อนผมแค่แค่เข้าไปดูเฉยๆครับเพราะว่าผมไม่มีตังค์ที่จะไปเช่าซื้อหามาหรอก
อืม อื
เพราะมันแพง
ม อืมอืมอืม
ได้คุยกับอาจารย์โด่ง อาจารย์โด่งก็ เมตตาผมคุยไปคุยมาท่านก็ขอมอบแผ่นยันนี้แหละครับให้ผมมาผมดีใจมากผมว่า
อืม
มันเป็นปาฏิหาริย์จริงๆครับพี่อู
ใช่ใช่ใช่ ขนาดเท่าไหร่ของที่อาจารย์โด่งให้อ่ะ
ส่งมาแล้วครับตอนนี้ยังเนี่ยวางอยู่บนตักผมเลยครับ
อ๋อส่ง เหรอ
ยังไม่เก็บเข้าที่เลยครับ
อืมอ๋อเป็นเป็นแผ่นเหรอไม่ได้เป็นไม่ได้ไม่ได้เป็นใส่กรอบมาเหรอหรือไง
มาถึง ใส่ใส่กรอบเรียบร้อยครับสวยมากครับ
อ๋อ อืมอ๋อแล้วเราก็บอกบอกวันเดือนปีเกิดไปด้วยใช่ไหมอืม
บอกวันเดือนปีเกิดแล้วขอให้วาดรูปพญานาคเพิ่มเข้าไป
ก็จะ อืม
รูปหนึ่ง
อืม
สวยมากแม่เห็นแม่บงบอกว่าสวยมาก
อืมแล้วอาอาจารย์โด่งเอาแค่ค่าครูเก้าบาทเหรอ
ครับผมแค่แค่เก้าบาทครับให้ผมวาง
อืม
ผ้ายันไว้แล้วก็ตั้งพานครูบูชาหลวงปู่สวงเก้าบาทครับ
อืม
แต่ก็ยังยังไม่ได้ทำเลย
เยี่ยมเลย เหรอ อืม
ครับน่าจะหกสิบเซน
อืม
ครับน่าจะอ่าน่าจะสองไม้บรรทัดน่าหกสิบเซนครับ
อืมถ้าหากว่าหกสิบเซนเนี่ยถ้าเป็นของด็อกเตอร์ที่กำลังดังๆเนี่ย หกสิบเซนนี่เป็นหมื่นนะเป็นหมื่นเลย
ครับ
แต่ทีนี้ว่าพุทธคุณเนี่ยพุทธคุณเนี่ยเรามาคิดดูแล้วของอาจารย์โด่ง กับด็อกเตอร์ก็ มีครู ท่านเดียวกัน เรียนวิชาเขียนอักขระเหมือนกัน
ครับ ผมเคยดูของอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาดูหลายเดือนแล้วครับแล้วก็
เออเคยเห็นนะใช่ไหม
อยากจะได้มาบูชาเหมือนกันแต่ว่าเป็นกำลังที่จะไปเช่าหาบูชาผมว่ามันเป็นหมื่นเป็นเป็นหลักแสนหลักล้านก็มี
อืม ใช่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 
ไม่ผมไม่เชื่อเหมือนกันว่าผมจะได้มาบูชา
อืม
แล้วก็อาจารย์โด่งกับอาจารย์ไพโรจน์ก็มีอาจารย์คนเดียวกันด้วย
ใช่ใช่อืม แล้วได้เจออะไรกับหลวงปู่อีกไหม เจอหลวงปู่อีกไหมที่อภินิหารอะไรมีอีกไหม
ครับอ๋อมีอีกหนึ่งเรื่องครับที่ว่าเช่าบูชาพระ ผงรุ่นสร้างกระท่อมมาครับ
อืมอืมของอาจารย์สมจิต
จากอาจารย์สมครับจากอาจารย์สมจิตอาจารย์สมจิตให้ผมมาสามองค์
อืม อืม
แล้วทีนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมคิดอยู่ในใจว่าจะ มีพุทธคุณอะไรจะศักดิ์สิทธิ์มากไหม
อืม
ผมคิดอยู่พูดในใจครับคนเดียว
อืม
เอ่อพอตอน ข้ามคืน ตื่นมาตอนเช้า เอ่อ พระพุทธรูปบนหิ้งพระหันไปอีกทิศหนึ่งแล้วก็กระถางธูปก็ล้มอยู่บนหิ้งพระ
อ้าว
<laughs> ผมนึกในใจผมว่าผมบอกผมเชื่อแล้วครับ
อื
<laughs> ว่ารุ่นนี้มีความศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
ม <laughs> อืม
<laughs>
อืมเช่ามาสามองค์เลยเหรอ
ครับผม ครับแล้วก็แบ่งให้หน้าหมูส่งให้หน้าหมูไปประมูล
อืมอืม อืม
ได้พันหกร้อยผมก็ร่วมทำบุญ
อืมดีดีดี
สร้างบล็อกเหรียญเทวดาเล่นดินเก้าทั้งหมดเลยครับ
อืมอนุโมทนาบุญด้วยอืม
ครับตอนให้เช่าไม่มีใครคิดที่จะเช่าเลยองค์ร้อยองค์ห้าสิบไม่มีใคร
อืมอืม
ที่จะสนใจ
อืม
<laughs>
ตอนนี้เป็นพันหลายพันนั่นน่ะ ทางรายการท่องตำนานไปกับอริชัย ขอให้หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ลูกตะเบาะ มหามุนีเทพดาบส จงปกปักคุ้มครองคุณสุภชัย ผู้ศรัทธาหลวงปู่ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า นับจากนี้ต่อไป คุณสุภชัย จะมีแต่ความสุข ถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่ตอบสนอง แต่ในหัวใจ จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความศรัทธาในบารมีของหลวงปู่สวง เทวดาเล่นดิน อริยองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกัน อย่าลืมช่วยแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยเขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ